ระบบรองรับการชำระเงินได้หลายช่องทาง ในกรณีที่เราชำระรับชำระเป็นเงินสด เราจะกรอกเลขจำนวนเงินรับเข้าตรงยอดรับชำระ ในกรณีที่เรารับชำระด้วยวิธีการโอน เราจะใช้ปุ่มโอน หรือรับชำระด้วยบัตรเครดิต จะใช้ปุ่มบัตรเครดิตนะครับ โดยที่ช่องทางการชำระเงินนี้ยังสามารถตั้งค่าได้ที่หลังบ้านเพิ่มเติมได้ด้วย ลองตัวอย่างการรับชำระแบบโอนนะครับ พอเรากดรับชำระด้วยการโอนปุ๊บ ยอดเงินรับชำระจะไม่ต้องแก้ไขเลย เพราะว่าลูกค้าจะโอนเข้ามาตรงกับจำนวนที่เราเรียกรับชำระ กดตกลง ในกรณีนี้ในใบเสร็จจะแจ้งวิธีการรับชำระเป็นการโอนนะครับสำหรับการชำระเงินด้วยบัตรเครดิต ก็จะเป็นในลักษณะเดียวกันกับการโอนนะครับ ไม่ต้องแก้ไขยอดรับชำระ กดตกลง ใบเสร็จจะแจ้งช่องทางชำระเงินเป็นบัตรเครดิตนะครับ ที่ท้ายใบเสร็จ และสำหรับการชำระด้วยเงินสดนะครับ รายละเอียดการรับเงินทอนเงินด้วยเงินสดก็จะปรากฏขึ้นที่ใบเสร็จเช่นเดียวกัน